สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม พบกับรายการพากินพาฟิน และผมแม็กอิสรินมาป้องตัว เรียกอัสฮัดก็ได้ครับ วันนี้พามากินอาหารที่ร้านลับๆอยู่ในซอย พุทธบูชา สี่สิบสี่ แยก สี่ นะครับ เข้าซอย สำหรับการเดินทางมาที่ร้านมุมนั่งฮาลาลข้าวหมกไก่นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถที่จะปักหมุดใน Google Map และให้ จี พี เอส นำทางมาได้เลย อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นถนนพุทธบูชานะครับ ซึ่งจะไปต่อเชื่อมต่อกับถนนพระรามสอง แล้วก็ถนนประชาอุทิศนะครับ พุทธบูชายาวๆเลยนะครับ ถนนก็จะคดเคี้ยวนิดนึง แล้วก็เราดูที่ซอย สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าเข้าจากทางพระรามสอง ซอย สี่สิบสี่ อยู่ขวามือนะครับ ถ้าเข้าจากทางสามแยกประชาอุทิศ ซอยก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เข้ามาตรงมานิดเดียวนะครับ เข้ามาไม่ลึก สังเกตป้ายทางขวามือแยก แยกสี่นะครับ ซอยสี่แยกสี่นะครับ มันจะเป็นเหมือนสี่แยก นะครับ สี่แยกเล็กๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอย ทางหัวมุมซอยจะมีมีป้ายมุมนั่งอยู่ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดในซอยหน้าร้านได้นะครับ สังเกตจะมีอพาร์ตเมนต์สีส้มดำนะครับ อพาร์ตเมนต์คือร้านจะอยู่ติดกับอพาร์ตเมนต์สี สีดำแล้วก็มีตัดส้มนะครับ ง่ายๆเองก็สามารถจอดที่บริเวณหน้าร้านได้ หรือถ้าใครจะจอดด้านนอกแล้วเดินเข้าไปก็สะดวกดีนะครับ อย่าลืมแวะมากันนะครับ พากินพาฟินวันนี้พามากินอาหารที่ร้านมุมนั่งฮาลาลข้าวหมก ย่าน พุทธบูชาซอย สี่สิบสี่ แยก สี่ มาดูกันว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ เรามาร้านข้าวหมกนะครับ เราก็ต้องสั่งข้าวหมกที่เป็น signature ของทางร้านนิดนึง ข้าวหมก วันนี้เราสั่งเป็นข้าวหมกเนื้ออบนะครับ นี่น้ำจิ้มมาเนี่ยข้าวเข้มสีเข้ม ด้วยเครื่องเทศนะครับ น่ากินมากๆนะครับ ถัดไปอันนี้ครับ เป็นเมนูแนะนำอีกอันหนึ่งของทางร้านก็คือข้าวผัดเนื้อเค็มนะครับ นี่มีให้น้ำปลาพริกมาด้วยนะครับ เนื้อเค็มชิ้นใหญ่น่ากินทีเดียว ถัดไปอีกอันหนึ่งเป็นซุปหางวัวนะครับ อันนี้เราสั่งมา test มาซดน้ำคล่องคอนะครับ มาชิมกัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แบบแรกขอชิมซุปก่อนได้ไหมล้างคอน้ำซุป อืมก็เป็นแบบ รสชาติจัดจ้านนะครับ ใส่แบบเครื่องเต็มที่นะครับ แล้วก็ รสดี อืมอืมดี ถัดไปชิมข้าวผัดบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ข้าวผัดก็จะเป็นดูแล้วได้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่ มีความเหนียวนิดนึง อืม เหนียวแน่น รสชาติดีนะครับกินตัวเป็นเนื้อ อืม เนื้อเค็มดีเลยครับ ไม่เค็มมาก มีความไว้ทอดก่อนดูมั้ยมีความกรอบ ใส่หอมใหญ่ กระเทียม หอมใหญ่ทำให้แบบมีความหวานนะครับ แล้วมีแบบมีใส่พริกลงไปในข้าวผัดด้วยนะ ถือว่าแบบว่า เป็นการปรุงที่ครบเครื่องครบเครื่องนะครับ อืมเลย ลองแตงกวาก่อน แตงกวาก็ดีครับ น้ำปลาไม่ได้เน้นมากเน้นพริก อืม มีความเปรี้ยวใส่มะนาวด้วย แต่ว่าข้าวผัดที่นี่เขาไม่ได้ใส่ให้มะนาวซี่มา แต่เขาก็ปรุงมาค่อนข้างดีนะครับมามาชิมข้าวหมกกันนะครับ เรามาลองชิม กินข้าวเปล่าๆกันเลย สไตล์ก็เป็นข้าวหมกแบบแนวเข้มข้น อืม คุณได้จัดจ้านหอม หอมเลยนะครับ อืม เนื้ออบ เนื้ออบก็ชิ้นดูดีมั้ยอืม รสชาติดีครับ เขาไม่ได้ต้มมาเปื่อยยุ่ยนะ ต้องได้เคี้ยวนะครับ เนื้อตาย เนื้ออบต้องเคี้ยวนะครับ ไปชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดี เอาน้ำจิ้มมากินกับ ผักใช่ไหม อืม น้ำจิ้มกับข้าว อืม เป็นข้าวหมก traditional นะครับเป็นสไตล์สีเข้ม อืม อืมมันกินได้เรื่อยๆโอเคครับ เดี๋ยวลองชิมนี่หน่อยดีกว่าเนาะขอแบบเอาเนื้อเนี่ยให้มันเยอะ ใครชอบมันนะต้องถูกใจเราก็ชอบซะด้วย เป็นหางยักษ์เลยนะหางใหญ่หางยักษ์เลยนะ กินกินเฉพาะมันเลยนะเนี่ย เป็นไงกันบ้างวะเนี่ย อิ่มเอมมาเลยทีเดียว ขอชิมเนื้อหน่อย นี่เป็นสไตล์แบบหนังหนานะ แล้วเหมือนกับว่าเขาต้มต้มไม่ได้ต้มนานมากนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยยังคงมีติดกับกระดูกอยู่นะครับ บางที่เราอาจจะเคยเห็นแบบเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกได้ง่ายนะอันนี้ก็ยังแบบคงคงรูปอยู่เขาอาจจะกลัวว่ามันจะเละนะครับก็เลยแบบว่าต้มไม่ได้นานมาก ยังต้องมีการใช้ แรงกันหน่อยนะครับส่วนชิมเนื้อก่อน อืม ชิม อืม อืมเขาจะเลือกส่วนที่ยังมีความ คงรูปอยู่ไม่ได้ไม่ได้เปื่อยยุ่ยจนเกินไปนะครับ แต่ว่าแล้วแต่สไตล์คนชอบกันจริงๆผมชอบแบบว่าเปื่อยๆกินง่ายๆอายุเริ่มเยอะฟันเริ่มไม่แข็งแรง อืม ชอบแบบว่ามีความเด่นชัดในเรื่องของเนื้อนะครับ โอเคเราเคลียร์อาหารพวกนี้แล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ ครับก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เกลี้ยงเลยนะฮะเอ่อ ต้องบอกว่าให้ให้ข้าวเยอะทีเดียวนะครับในส่วนของข้าวหมกแล้วก็ข้าวผัดนะครับคืออิ่มได้อย่างสบายมากดีที่เราไม่สั่งมาเยอะวันนี้นะครับ อันนี้ก็ข้าวผัดใช่ไหม <laughs> ใส่กินจนเกลี้ยงก็ อย่างที่บอกไปนะครับเขาน่าจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่มันจะมีความเหมือนข้าวเหนียวนิดนึงแล้วมันก็จะ เอ่อค่อนข้างจะเป็น เป็นก้อนหน่อยแต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะครับรสชาติดีไม่มีปัญหาอาจจะไม่ได้ร่วนมากนะครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เป็นข้าวผัดที่กินแล้ว แน่นนิดหนึ่งกินแล้วอิ่มแน่นนะฮะแล้วเนื้อเค็มดีชอบเนื้อเค็มเพราะว่าไม่เค็มมากแล้วก็ เอ่อมีเหมือนกับทอดมาก่อนกรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในนิดๆดีเลยชอบนะครับแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆใส่พริกใส่อะไรไปก็เหมือนเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมี น้ำปลาพริก ใส่มะนาวนิดหนึ่งมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นกระดูกของหางวัวหางวัวเนี่ยเห็นชิ้นใหญ่ๆกระดูกมีแค่นี้เองเนาะก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เราก็ต้องแบบ กินอาจจะติดนิดนึงอย่างที่บอกผมชอบสไตล์ของซุปหางวัวที่เป็น เขาเรียกว่าเปื่อยขั้นสุดนะเพราะว่ามันจะ มันจะละลายออกมาจากตรงนี้ไม่ไม่แน่นมากนะครับแล้วก็หางวัวก็จะมีส่วนที่เป็น หนังเป็นเจลาตินนะครับคือคอลลาเจนดีๆนี่เองสำหรับคนที่ชอบเรื่อง ผิวเต่งตึงนะครับอาจจะชอบหางวัวนะครับ น้ำซุปก็ปรุงมาดีนะครับรสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดนะครับก็กลมกล่อมนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเปรี้ยวเค็มไม่มีหวานนะเปรี้ยวเค็มหวานจาก หัวหอมธรรมชาตินะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดน้อยๆนะครับโอเคในส่วนของข้าวหมกนะครับก็ เนื้ออย่างที่บอกไปแล้วมันจะต้องเคี้ยวนิดนึงนะครับมันจะ มันไม่ได้เปื่อยมากนะครับเป็นเนื้ออบแบบที่ไม่เปื่อยมาก น้ำจิ้มดีนะครับชอบมากน้ำจิ้มเขาจะแบบมีความเป็นมิ้นท์ นะฮะแล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีมากรสชาติแบบปรุงมากลมกล่อมนะครับ ในส่วนของข้าวก็ ชอบมากเหมือนกันเป็นสไตล์ traditional เป็นข้าวแบบว่าที่ข้าวหมกมาตรฐานแบบนี้แต่ถ้าเป็นอัปเกรดก็จะเป็น แล้วแต่เลยว่าสูตรใครสูตรมันแต่ว่าข้าวหมกมาตรฐานที่ทุกคนคิดถึงนะครับ ที่คนพุทธชอบกินก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับก็จะออกกลิ่นไม่แรงสีเหลืองสวยนะครับแล้วก็เม็ด สวยนะเม็ดเรียงสวยนะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับเราก็มีประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าคลิปแล้วมั้งก็ยังไงก็ลองไปดูนะครับเป็นร้านที่ดีๆทั้งนั้นนะฮะตั้งใจทำเป็นอย่างดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุม